โอ้ได้น้องจากพี่เป็นของขวัญ เป็นสำนวนความจริงที่กลั่นกรองมาเว้า ขอบูชาดวงใจเจ้าที่เคยเอาใจซอย ขออย่าสู่โศกคำให้ลำอายได้โด่งดัง ลาน้องสาว ให้น้องรับรู้บ้างว่าตัวพี่คะนิ่งหา ฝากตามสายลมมา มอบส่งแฟน แทนของเธอตอน มันได้ยินเสียงอยู่ติ
ก็จะได้ยินเสียงอยู่ในรถ ได้ยินเสียงแล้วเบิ่งก็เลยแล่นออกมา ก็เลยว่าเอาไปเทสตอนไหน ก็เลยว่า
กลิ่นหอมชื่นใจ ผมยังเก็บไว้คอยดม ขอฝากจากทุกชมรมที่มอบให้ผมไม่ขอลืมพระคุณ อบอุ่นใจเหลือขนาด ยิ้มทั้งน้ำตา เพราะความเชื่อใจ รางวัลที่ผมนั้นได้ คือความจริงใจจากแฟนทุกคน ฝากเสียงกราบลงแทบตัก มอบแด่แฟนที่รักทุกแห่งทุกหน
กำลังเทสไมค์พี่น้อง ว่าจะได้บ่ได้
ยังรักคิดถึงทุกคน
ไอ้มอดกำลังปรับเสียงไมค์
ใจขอขอบคุณแฟน ปล่อยจะเคยเป็นผู้รองทั้งน้องผู้เชียร์ ยังอ่อนเพลียกับกองไข่เงา เอาสังลอยเวหาส่งมาถึงเพื่อน จนนกกลมมรสุมพัดผ่านเสียงหวานหวาน บักอายสิมาเฝ้าสุยำ ดุจดังน้ำไหลเลือนลงไป ขอตอบแทนมาลัยที่ส่งไม่ถึงท่าน ด้วยบุญนำพาลูกชาวนาหนุ่มบ้านดอน จากบ้านเหมือนนกแร้คอน ได้สัญจรเข้าสู่วงการ จากสกลบ้านเกิดหนีตะเลิดแสนทรมาน ไปหลายปีอยู่วงการนี้เหมือนมีกำบัง เพราะอยากเด่นอยากดังที่เคยหวังคิดกันก่อนมา โชคยังดีที่แฟนมีเมตตา หากความดังของฟ้าผมก็สัญญาจะไม่ลืมพระคุณ บรรเลงให้มีใจแต่ความมัน เลงให้มีใจ ส่องเสียงได้จากพี่น้องยังกองอยู่ยังเกินโหบ่ได้ได้เรื่องคนจะไปบนของผมมาฟังเขาด้วยเป็นแต่ไตแต่เคยไปจบบอลเป็นแต่ไตแต่เคยไปจบบอลผลยังนอนจะผมบ่ลืมได้พอมีจีบพอสิ้นที่สะเทือนมาฟังหากยังมีชีวิตที่บ่ลืมบ่คุณทันบ่ลืมบ่คุณทาน ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีครับขอบคุณรางวัลน้ำใจครับขออนุญาตทดสอบเสียงด้วยครับเด้อ ขอบคุณครับ เช็ควันเช็ค เช็คเช็คเช็ค
เดี๋ยวแป๊บนึงพ่ออันนั้นพ่อสูงไหม
เพิ่นกำลังปรับแล้วสักคนปล่อยเต็งเก็บเองค่ะ
เออ มาได้ช่วงสุดท้ายเนาะ
แต่ว่ามันก็
ก็โอเคอยู่
โอ้จับที่ลูกหันหน้ามองกล้อง โอ้ยลูกชายของแม่แม่พ่อแม่
ไม่ยังไงค่าใส่
FC
โอ้ยตื่น ไปเซ็กซ่ากันเลย20 บาทบ่เด้อ
เออ
นี่ครับพี่น้องเอ้
ไปเทศก็ยังสิบ่อันนี้ปานใดเพราะว่าเพิ่นก็กำลังปรับเครื่องเสียงนำ
ย ใครซื้อมาให้เนี่ยอาจารย์มอสเหรอ
แม่แม่ค่ะ
ของอะไรชัวร์เหรอ
รุ่นเดียวกันกับพ่อวัด
แม่แม่ซื้อให้เพราะว่าสั่งให้
เหรอ
แม่น
ลูกชายเขาเนาะ หัดไปอย่างก็เก่ง
เออ แค่อยู่ในรถอย่างนี้จะเสียงเบิ่มเบิ่มเอาไปเทสเสียงเหรอบ่รีบแล่นออกมาจากรถ
เซฟยังไงคะเซฟอยู่ในเต็นท์
ไม่ได้มาหน่อยนึง
มาเท่านี้มาได้ยินเสียงอยู่ในเต็นท์
ทั้งนอกมาเสียงดังบ่
ดังก็ยังมาอยู่ในรถน่ะเอาไปเทสเสียงอ่ะ
ได้มาหน่อยนึง
ขนาดอยู่ไกลเวทียังดูดเสียงเลย
ดิว่าซั่น เออ
อันนี้ลิขสิทธิ์ป่ะเนี่ย
ไม่รีบ
ลิขสิทธิ์
หาเพลงเขาด้วยนี่
เฮ้ยยัง
เพลงเอื้อนมิวไง
เพิ่งมาเพิ่งขึ้นฮอด ลิดหรือยัง น่าจะยังมั้งเพลงมันยังใหม่อยู่
เดี๋ยว
หัวใจ
เพราะว่ายังไม่ถึง
ลอย
เดี๋ยวแป๊บนึงอยู่
ร้านหรือเปล่า ถามนี่พ่อ โอ้ยอย่างนี้ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าหยุดไปละ แม่ออกไปข้างนอก ไอ้แค่แนมหาอยู่ไซอยู่สัตว์มันก็มีแม่นั่งกินแล้วเขาเสียเฮ้ยนี่ว่าอะไรแบบหา สงสัยสิหาโตคนหลอกเห็นแต่เสียงสินะ
ดูออกมาจากเถื่อบ่
เออ ออกมาเพื่อพากันซี่ก็เลยแค่ก็เลยย่างไปทายอยู่ข้างนอก แต่ว่าเพื่อนกับบ้านได้เปิดไฟบ้านได้อีหยัง
โอ้ยเพลงนี้ไม่ติดหรอก
ไม่ติด
ยังใหม่อยู่ น่าจะยังหรอกพ่อ
เราสิบอก เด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 
แต่ว่ามาได้ช่วงท้ายเนาะ
ตอนแรกเห็นติดชื่อติดป้ายไว้ตรงนู้น
ป้ายอะไรพ่อ
เดี๋ยวแบบนึงป้ายมานะ
ติดไว้ตรงไหน
ไปเข้าด้วยครับ เอา ที่หลังเวทีครับล็อกประตูหมดแล้วล้อมรั้วหลังหมดแล้วครับผม
เมื่อนี้ก็ เพราะว่ามันเป็นหมองทางเนาะ พี่น้องเขาก็สีเขามานี่หลายแน่ก็ นี่ ส่วนมากเห็นนี่หลายเนาะ บ้านเพิ่นบ้านใหญ่บ้านผู้เฒ่ามักหมอลำ
ตก
เห็นมามีแต่แบบ แม่ๆเพิ่นแบบอันนี้ทั้งนั้นเด้
คนมันเดินมาระวังให้ดีอย่า
นั่นแหละคนเขาเดินผ่านนี่ไงเยอะด้วย
ไม่ข้างหลังเนี่ยมีอะไรเก็บไว้ให้ดี เราก็อย่าหลับอะไรก็เก็บไว้ให้ดีของทุกสิ่งทุกอย่าง
เขาเจ้าย่างผ่านนี่ไป
มัน เขาจะให้
จริงๆมันต้องมีที่กั้นแล้วก็มีรปภหรืออะไรอันนั้นอ่ะยืนตรงเนี้ย
ใช่
สหบ่
ใช่
เพื่อตรงมีมายืนถ่ายอยู่หมองนี้
แต่งหน้าแล้วแต่งหน้าแล้ว วันนี้อากาศดีหน่อยนะ โอ้เมื่อคืนโคตรร้อนมากนะ
ร้อนเหรอ
ร้อนอีก
โอ้เมื่อคืนหนูว่าหนาวอยู่เลยพอ
ขนาดนอนอยู่ใต้ไอ้ผูกเปลอยู่ใต้ครับ
เออนั่นแหละ
ริ้วโลหะแตกกันเต็ม
หมอกลงเต็มเลยน่ะ
หมวกเต็มแต่ว่ามันไม่เปียก วันนี้ดีด้วยล่ะ วันนี้คือวันนี้ได้นอนที่ดี
นอนไหนอ่ะ
ใต้กุฏิ
อืมหนูก็นี่แหละเนี่ยหลังเต็นท์เนี่ยจอดเลยเนี่ย ข้างให้หน้านี่แหละ
ดีแล้ว ไม่รู้ว่ามาแต่5 โมงมาเดินได้เดินไปตลาดปะ
ไม่ได้ออกไป
โอ
น้องไม่ได้ไปมีแต่หนูไป
้ ของกินเยอะมาก
ใช่ ส้มตำร้านพี่คนหนึ่งอ่ะอร่อยมากตรงนั้นอ่ะ
แล้ว
ใครอยู่อันส้มตำเนี่ยแบบน่าจะ10 กว่าร้าน
ไม่มันหนักก็ไม่เกาดิ
เออ
ดังมันทุ่ม
มันหนัก
มันหนักบอก
มันหนักนำแล้วก็มันบอก
แต่ว่าที่ไอ้แคทเอไปฟังอ่ะมันดังแล้วมันทุ่มแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเขาก็ปรับดี
แมนอ้ายแล้วกำลังปรับอยู่ดิตอนน้องไปลองแล้วมันมาได้ช่วงสุดท้ายเป็นบ่ล่ะ
มันต้องเราต้องไปเช็ค sound แต่หัววันแล้วบอกนี่ก็บอกพี่มอสไว้
บ่แมนอันนี้คือไอ้มอดแล้วหัวจะเอาไปนี่ให้น้องก็เลยได้เพิ่งได้เช็คแมนคันเพิ่นแบบเฮ็ดอันนี้เสร็จแล้วก็อาจจะได้เช็คตะเวนอยู่
อ่า ใช่ แล้วเมื่อคืนมาถึงแถวนี้กี่โมง
หารีสอร์ท
เลี้ยวเข้ามาหน่อยก็มีรีสอร์ทอ่ะ
มันอันนั้นไปดูแล้ว คือจังรีสอร์ทล่างนี่
ที่
ว่างห้องเดียว
อ๋อแล้วไม่ได้ที่ไหน
ว่างห้องเดียวอยู่แต่มันเหมือนรีสอร์ทร้างเราก็เลยกลัว <laughs> มาได้อยู่นี่เลยไปนี่นิดนึง
เออ
ไปเข้าอีกรีสอร์ทนึงก็เต็ม มันจะมีแต่อยู่โซนข้างนอกโซนในนี้ไม่มี
ถ้าส่วนนอกเราก็ต้องตื่นแต่มา
ก็เลยอันหาน้ำไอ้บัต FC เพื่อนก็เลยบอกว่าอยู่ทางนี่มีอยู่สองรีสอร์ทแต่ว่าเขาหาไ่เจอเขาหาเห็นรีสอร์ทเดียว
เอกวัดเขานั่นนี่ เขา FC เขาเยอะนี่แหละ
ใช่
เออ
แม่แม่มาหา
โอ้ย
มาแล้วเห็นมาแล้วสองคน
ของมานาก็เยอะ
<laughs>
เคาะไว้3-4คอมเมนต์อยู่ในคลิปพ่ออ่ะ
ว่า
แต่ละคลิปแต่ละคลิป3-4 พันเลย
เออ
เออทำไปเล่นดิ ลูกชายมานะโอ้ยโอ้ยติดตามนะอยาก FC มานะชัยน้องมานะนี่ลูกชายเขานี่สิบเจ้าคือกระหม่อม
เออ ก็เดี๋ยวผมมีโชว์เฮาดี
บ่มีอีกแล้วบ่
บ่มีอีกแล้ว
โอ้ยรุ่นโซ่นะเพื่อนที่ดูไม่ใช่อะไรนะลุ้นว่าจะได้ร้องไหม
นี่ คลิปที่นางขึ้นเป็นพระปิ่นแก้ววันนั้นน่ะ
พระปิ่นทอง
เอาไปปิดทอง 7,000 กับ
เปิด
วิวแล้วนะจ๊ะ
ปังก็ซ่องรัก
เออ
ซ่องรักหาพัน
รับ
<laughs> สำหรับพี่น้องก็ใส่คลิปนี้
ไปจอบเอางี้แล้ว
<laughs> ขอฝากไว้สวัสดีคลิปหน้าพบกันใหม่จ้า
จอบเอาแล้ว ค่อยจอบ